สวัสดีครับมื้อนี้เช้าวันที่ 20 มกราคม 2565 นะครับ ผมอยู่ตลาดโคกระบือบ้านกุดหว้านะครับตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้ก็งัวกำลังเข้าตลาดครับหลายๆครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องเลาะเบิ่งนะครับเด้อ ทุกไส้ทุกแบบทุกมุมครับ เอาพ่อเปิดไว้37เนาะ เปิดไว้37เนาะครับเนาะสูงประมาณจัก140ได้ปะ140เนาะ140นี่เพิ่นได้ลูกมาจากตัวแล้วครับนี่
ได้ลูกมาสองตัว
ได้ลูกมา2ตัวแล้วเนาะแยกไปหมดแล้วเดี๋ยวนี้ท้องว่างเนาะ ท้องว่าง แยกไปโดนแล้วบ่ครับลูกเพิ่น
แยก
โดน โอ้นะครับนมเพิ่นเริ่มเหี่ยวพอดีเนาะ กันพี่น้องเอาไปผสมกันเป็นตัวที่3เนาะครับเนาะพอเนาะเอาเป็นตัวที่3เอา นะครับเบิ้ง ลำตัวเพิ่นนะครับเด้อยาวๆนี่ละเนื้อหนังเพิ่นก็ นี่แหละครับพี่น้องเบิ้งเอาเด้อ แข้งขาเพิ่นบ่มีตำหนิเนาะแข้งขาเนาะ การทุกขาถอนนี่บ่มี นะครับเดี๋ยวเพิ่นตื่นๆกล้องผมจักหน่อย เอานี่ ตื่นกล้องแล้วเบิ้งบันท้ายเพิ่นครับนี่เอา นะครับบันท้ายเพิ่นนี่ นะครับงัวลูก2แล้วนะครับเด้อเพิ่นแยกไปแล้ว2แล้วบาดนี้ผสมก็เป็นตัวที่3นะครับเป็นตัวที่3เบิ้งเนื้อหนังมันครับสี่โค้งพี่น้องเบิ้งเอาเด้อครับเด้อ เอา แข้งขาบ่มีตำหนิ เปิดไว้37,000เนาะพ่อเนาะ37,000ตัวนั้นแม่นบ่ครับตัวนั้น ตัวนี้แม่นบ่ โอ้ห้องพ่อมีตัวเดียวนี่บ่ มีตัวเดียวเนาะ เบอร์โทรเลยครับ หาเบอร์กันนะครับบาทนี้ เบอร์โทรคือ093 093 341 5606นะครับเบอร์โทรนะครับเด้อ เอา ขอบคุณหลายครับ แม่นี่ห้องไผ่นะครับแม่นี่แม่ โอ้ต่อรองกันบ่แม่ห้องไผ่ครับนี่
ว่าผมเนี่ยว่า
โอ้เปิดเท่าไรครับนี่
เปิดไว้ที่ 35,000 บาท
35,000 บาทราคาบ่แต่ต้องได้เนี่ย
ครับผมแต่ต้องได้บายได้รูปได้จับได้บายได้
นะครับ จับได้บายได้รูปได้เพิ่น
ท้อง2 เดือนครับผม
โอ้เพิ่นซ่องแล้ว2 เดือน
ครับท้อง2 เดือน
เป็นท้องที่
2 เดือน 5
เป็นท้องตัวแรกของเพิ่นครับในท้อง
เป็นท้องตัวที่2ครับ
อ๋อเป็นท้องตัวที่2นะครับเด้ออยู่ในท้องเพิ่นผสมไผ่มาครับ
ผสมคุ้มโตครับผม
อ๋อผสมโค้มตัวมาครับ
ครับ
อยู่ในท้องเพิ่นเป็นตัวที่2ผสมโค้มตัวมาเด้อครับเด้อ
ตัวที่3ครับในท้อง
โอ้ตัวที่3บ่นี่ครับ แม่นี่ได้ลูกมาแล้ว2ตัวนะครับเด้อนี่เด้อ ในท้องเพิ่นผสมแล้ว
ราคาเปิดไว้ที่ 35,000 500 บาท
35,500 บาท
ครับ
ในท้องเพิ่นเป็นตัวที่สาม
ครับผม
โค้มโตมากเนาะครับเนาะ
ครับ
จักเดือนแล้วครับ
ท้องได้3 เดือนแล้วครับผม
โอ้3 เดือนแล้วนะครับ
ครับ
เอาพี่น้องเบิ้ง นะครับสีถือแสงแดด
ครับ
สีโค้งไม่มีปัญหานะครับนี่ถือว่าเนื้
ซี่โค้งไม่มีปัญหา
อหนังดีอ่างท้องเพิ่นก็ดีนะครับเด้อ
หนังดีอ้างดี น้ำดี
เบิ้งลึงเพิ่นนะครับนั่นโอ้เอาพี่น้องเบิ้งช่วงล่าง
ราคาอ่อนๆต่อรองได้นิด
ราคาบ้านๆนี่ครับ ต่อรองได้นิดๆเอานี่เบิ้งบันท้ายเพิ่นครับ โอ้นี่ครับเอาถือว่าเป็นแม่ที่สมบูรณ์ นะครับแม่ที่สมบูรณ์เนาะ ราคาบ่เบา
นิดๆครับราคาอ่อนๆ
นะครับ เอานี่ครับติดแสงแดด
โคนหางดีครับ โคนหางก็ดี
โค่นหางดีเนาะโค่นหางใหญ่
ครับ
เอา เบิ่งลำโตเพิ่นในเนื้อหนังเพิ่นดีได้เนาะนี่เนาะเนื้อหนังดีดี
หนังดีเนื้อดีหนังดี
เนื้อดีหนังดี นะครับเอาเปิดไว้ราคาบ่เบานี่เอา
ครับ 35,500 บาท
แตะต้องได้ 35,500 เบอร์โทรเลยครับ
062
062
250
250
1137
1137
หอยนาย
หอยใน
ครับ
จากกุดซุ่มบ่ครับบ่
มีอีกตัวหนึ่งครับ จากนามุน
โอ้นามนนามน มาอยู่น้ำกุดซุ่มผมว่ามันกุดซุ่ม
นามุนนามุน
โอ้นี่ครับแม่นี่แม่ใหญ่ๆ
แม่นี่
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ มีใบทับให้พร้อม
โอ้มีใบทับเปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไว้ที่52,000
52,000
ท้อง3 เดือน
สูงประมาณเท่าไหร่ครับ
สูงประมาณ145 บวก
145 บวกนะครับเด้อ
ครับทับสติงเล
บาทนี้ผสมมาแล้วในท้องเพิ่นคือผสมสติงเล่201นะครับเด้อ
ครับผม
นี่ละรูปลอยๆผสมมือวันที่7 ตุลาคม 64กำหนดข้อ17
ครับ
กรกฎาคม65นะครับ
ครับ
ประมาณ สิเข้า4 เดือนเนาะ
ครับผม
จะเข้า4 เดือน
3 เดือนกว่า
3 เดือนกว่าๆนะครับเนาะ
ครับ
เอาสติงเล่201นะครับเป็นลูกตัวเท่าไหร่ในท้องเพิ่น
ลูกตัวที่3ครับผม
โอ้ตัวที่3สติงเล่201นะครับประมาณ3
ครับ
เดือนกว่าๆแล้วในท้องเพิ่นเด้อ
ครับ
มีใบมีหลอดรับประกันอย่างดีครับ
ครับ
ท้อง
ครับ
นะครับ3 รอบกว่าๆแล้ว
ครับ
เอานี่ครับเนื้อหนังเพิ่นพี่น้องมึงเอาได้ครับเด้อเด้อ
หนังดี
เนื้อหนังดี
ขนหางดีหางลากขาหางลากดิน
นี่โค่นหางเพิ่นเปีๆใหญ่ๆหนาๆนี่แหละครับ เพิ่นนะครับเบิ้งหางเพิ่นเด้อครับยาวๆโอ้
หางลากดินเลยครับเขาตำราครับ
ลากดิน ลากดินนี่หลี รากดินนี่หลีแหละครับนี่ เอาเบิ้งสี่โค้งเพิ่นบ่มีปัญหานะครับ
ครับ
ลูกสวงบ่มีปัญหาครับสี่โค้งอ่างท้องใหญ่ๆนี่ละ
บ่มี
เอาเบิ้ง
อ่างดีน้ำดี
เบิ้งลึงเพิ่นบ่นี่
เหลืองดี
เต้านมบ่มีปัญหาเนาะ
บ่มีปัญหาครับ
สี่เต้านะครับแข้งขา
รับประกันทุกถอน
รับประกันทกถอนแข้งขาเพิ่นเนาะ ไม่มีทกบ่มีถอนรับประกันตำนี้ บอกง่ายๆนี่ครับเอาเดี๋ยวผมถ่ายหนาเบิ่งจักน้อยครับ
รับประกันตำหนิ ดูหน้าครับดูหน้าครับห่วงลูกแยกลูกออก
โอ้เพิ่งแยกลูกไปบ่
ครับแยกลูกออก
โอ้ขึ้นฮอดลูกอยู่ เอานี่หน้าตาเพิ่นครับเนี่ยเอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อติดแสงแดดนะครับ เชื่องครับงัวแม่นี่เชื่องเชื่อง พ่อเพิ่นจับได้บายได้นี่เชื่องแต่ว่าเพิ่นคิดฮอดลูกเพิ่นจักหน่อย
ครับ
เพิ่งแยกลูกเพิ่นไปได้ครับเด้อ เอาเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับนี่
เปิดไว้ที่ 52,500 บาท
52,500 บาทเบอร์โทรเบอร์เมื่อกี้นี่เนาะ
ครับเบอร์เดิมครับเบอร์เดิม 062-250-1137
เบอร์เดิมเบอร์เดิมศูนย์ โอ้ครับครับเอาพี่น้องสนใจเบอร์ใต้คลิปแล้วครับเด้อ
ครับต่อรองได้
ต่อรองได้
เยอะ
ต่อรองได้หลาย
ต่อรองได้หลายบาท
ลูกในท้องเพิ่นสติงเล่201 3 เดือนแล้ว
ครับผม สติงเล
มีใบมีหลอดนะครับพร้อม
มีใบมีหลอดรับประกันพร้อม
เอา เบอร์ใต้คลิปโทรมานะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับจากน้ำมนต์นะครับเด้อนี่
ครับจากรามน
หอยนายเนาะ แม่ลูกน้อยๆนี่บ่
ครับผม
เปิดไว้เท่าไรครับนี่ 54,000เนาะเป็นลูกตัวผู้เนาะ ลูกตัวผู้เนาะ
ครับลูก
โอ้ลูกผู้นะครับ54,000เป็นลูกตัวเท่าไรของเพิ่นครับเนี่ย เอานี่เปิดไว้54,000เนาะครับเนาะเป็นลูกตัวผู้เนาะ
ครับผม
ลูกตัวเท่าไรของเพิ่นครับนี่
ลูกตัวที่สองครับ
โอ้ลูกตัวที่สองนะครับลูกตัวที่สองนะครับเดี๋ยวนี้ท้องว่างบ่ครับ
ท้องว่างครับ
ท้องว่างนะครับถ้าพี่น้องนำไปผสมก็เป็นตัวที่สามเด้อครับเด้อ
ครับ
ในท้องเพิ่นเนี่ยครับสูงเท่าไรครับนี่
เดี๋ยว140อยู่หรอมั้ง
140เนาะ นะครับเป็นแม่ที่โค้งสร้างใหญ่พอสมควรครับนี่ เอาเบิ้งบรรท้ายเพิ่นนะครับเด้อนี่นี่นะครับหางแผ่นหางเพิ่น หางยาวๆพุ่นละครับพุ่นละเกือบลากดิน
หางลามดินเลย
ครับ นี่ครับเบิ้งลำตัวเพิ่นนะครับเด้อ นะครับนี่ลำตัวซี่โค้งบ่มีปัญหาครับ เอา อ่างทองใหญ่ๆนี่ละนะครับ นี่ลูกเพิ่นนะครับเป็นตัวที่สองนะครับลูกเพิ่นนี่ เป็นตัวผู้ นะครับเอานี่ หน้าตาเพิ่นเชื่องเชื่องนี่ครับแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
มีหยังครับ
ไม่มีหยังเลยตำหนิไม่มีเต้านมก็ดีเนาะครับเนาะ
ครับนมซีอยู่
นมซีเต้าเนาะ
ครับผม
ไม่มีตำหนิ เอานี่ครับ สายอ้อมให้เบิ่งครับลูกเพิ่นยังน้อยอยู่ครับ เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับเนี่ย
54,000ครับ
54,000เบอร์โทรเลยครับ
083
083
326
326
2479
2479
ครับบ้านสมปอย
เอาพี่นอน บ้านสมปอยเนาะ
ครับมาจากบ้านสมปอย
เอาพี่นอนอยากได้งัวเขาคอกเลี้ยงนะครับแม่ลูก
บ้านสมปอยเขาวงเลย
นะครับ แม่ส้มปล่อยเขาวงนะครับ ขอบคุณหลายเลยหมดเลยเนาะ
ครับผมครับผม
แม่สาวบ่ได้ท้องเลยเนาะ
บ่ครับบ่
75,000 อ๋อนี่ครับ เป็นแม่สาวด้วยครับเด้อสวยๆเนี่ยเด้อ เป็นแม่สาวครับเปิดไว้ที่75,000ได้ครับเด้อนี่เด้อ75,000นะครับสีสวยๆครับนี่เอาสูงประมาณจัก130นะสูง130เปิดไว้75,000เป็นแม่สาวนะครับยังสดๆอยู่ครับ ท่านได้ทองจักเทือนะครับเด้อนี่เอาพี่น้องเบิ่งสีสวยๆนี่ครับ สีสวยๆล่ำตัวยาวๆอ่างทองดีๆนั่นหนาแน่นๆเนื้อดีๆครับแม่นี่ นะครับเอา นี่แหละครับ เบิ่งบันท้ายเพิ่นนะครับเด้อ เบิ่งบันท้ายเพิ่นเบิ่งเครื่องเพิ่นดำๆนะครับเป็นแม่สาวยังซิงซิงสดๆอยู่ครับนี่ท่านได้ทองจักเสือได้ครับเด้อ นะครับเอาเบิ่งแต่ว่าล่ำตัวอ่างทองเพิ่นใหญ่ๆครับนี่เอาเบิ่งลึงเพิ่นครับ นะครับนั่นลึงนะครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับเด้อนี่เด้อเต้านม แข้งขาเพิ่นบ่มีตำหนินะครับเด้อ แข้งขาบ่มีตำหนิ เล็บดี นะครับแข้งขาก็ดี เอาสีสวยๆแดงๆนี่ละ หน้าตาเชื่องๆนะครับไม่มีตำหนินะครับรับประกันตำหนินะครับ นี่ครับอ๋อ นี่ นะครับ สวยๆนี่นะครับ กกหางใหญ่ๆเป๋ๆแผ่นหางนั้นหนานี่ละ นะครับกลมๆสวยๆนี่ครับ แม่สาวนะครับ เอาเปิดไว้ที่75,000ได้ครับเด้อ เอาพี่น้องสนใจก็ เบอร์อยู่ใต้คลิปครับเบอร์ นะครับเบอร์อยู่ใต้คลิป นะครับ ถือว่าเป็นแม่สาวที่สดแม่สาวที่เนื้อหนังดี นะครับ เปิดไว้ที่75,000ต่อรองได้นะครับ เอาแม่สาวสวยๆต่อรองได้ครับเบอร์โทรเบอร์ไหน เบอร์โทร
086
086
414
414
9017
9017
ครับครับ
ครับจาก
งัวพร้อมที่ทับครับ
พร้อมจะผสม
เป็นสัตว์ที่หนึ่งแล้ว
เป็นสัตว์ที่หนึ่งแล้วพร้อมผสมเนาะพร้อมจะผสมนะครับเด้อ18 เดือนครับงัวพร้อมจะผสมนะครับเด้อ18 เดือนเอาพี่น้องสนใจเบอร์ใต้คลิปครับ <laughs> ของไผ่ที่เหลือนี่ ครับของเต้าบ่ ใส่ดาบร้องด้วยใส่นี่ ใส่ดาบร้องเพิ่นไปใส่
นี่ไปนะ
โอ้ย
อ้าวน้องชายของมันเหรอ
โอ้ยเหลียวบ่เห็นผมหาอยู่เด้ผมไก่ไปไก่มาอยู่เด้
ไปไล่ลูกกันปะ
ใส่เหลือใส่ โอ้แม่นเหมือนบ่
เดี๋ยวตัวละ
ปิดคลิปให้ไหม คลิป
ไล่ลูกกัน
ไล่ลูกเอา
แม่ลูก เล่
โอ้
มาเกี่ยว
แม่เล่
ว่าเกี่ยว
ลูกว่าจิ๋ว
44,000
40,000 จี แม่ซาโรเล่
แม่เขาต้องเดือน3 มื้อ
โอ้แม่ซาโรเล่ลูกว่าจิ๋ว
แม่น
ลูกตัว
ตัวแรก
แรก เป็นตัวเมีย
ตัวเมีย
เป็นตัวเมียเป็นว่าจิ๋ว
แม่น
44,000
44,000
แม่ลูก 44,000นะครับเด้อ
แล้วแต่ที่ให้กัน
แม่นี่ท้องแล้ว
ห้องก็ท้องได้เดือนนึงครับอาทิตย์นึงน่ะ
โอ้ได้อาทิตย์หนึ่งผสมไผ่ให้แม่ป่ะนี่
อัน เขาเอิ้นอย่างก็เอิ้นยูซ่าอย่างก็จะ
โอ้อ่ะผสมแล้วเนาะ
เขา ต้องเอาตัวมาทับลองมันกันมันติดบ่
เออ เออเออ
มันคล้ายๆข้อเลยล่ะข้อเลยล่ะ มัน
เออ
สีไหมนะ
เออเออสีไหม
บ่มันติดบ่นี่
เออผสมแล้วติดแล้ว เอาติดแล้วนะครับในท้องเพิ่นเป็นท้องตัวที่สองในท้องเพิ่นเด้อครับนี่เด้อ แม่ซาโรเล่นี่ละ เอาแม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
44,000
บอนสูงเท่าไหร่แม่เพิ่น
สูงมัน120ประมาณ120
พอดาบสิวัดมาแน่นอนเลยครับ120แม่นี่ เอา นะครับ
121 22ประมาณนี้
121 122นะครับ ท้องในท้องเพิ่นตัวที่สองนะครับเด้อ เอาผสมโครมโตมา อันนี้ลูกเพิ่นนี่เป็นว่าจิ๋วนะครับเด้อเป็นตัวเมีย
ผมเนี่ย
44,000เนาะพ่อ
แม่นไป40,000
อันนี้แม่นบ่ครับนี่
บ่แม่น
หมดแล้วบ่
เขาจะขายรถ
พ่อหมดแล้วบ่
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขา
โอ้มีอันนี้เนาะโอ้นี่ครับซาโลเล่เอานี่ หางสวยๆนี่ละสีสวยๆนี่เอา ผม
ลูกแรกลูกแรก
ลูกแรกนะครับเป็นลูกว่าจิ๋วได้ดำๆนะ
ดาบร้องดาบร้อง
เอานี่ พ่อดาบร้อง เบอร์โทรจักหน่อยเดี๋ยวพ่อ เบอร์โทรเดี๋ยวพ่อ
086
086
032
032
8014
8014
ครับผม
พ่อดาบร้องจากเมยวดี
ครับครับ
โอ้นะครับนะ ขอบคุณหลายนะครับเด้อ ขอบคุณหลายครับ
ตลาดนะสวัสดี
ครับ <laughs> อันนี้มีหอดควายบ่ดิ <laughs> ใส่หลงเหลือที่ไทยให้ไทยวะ
ครับผม
ตัวใด
เอาชีวิตโฆษณาแม่ลูกเถอะแม่ลูกแม่เฮาจัดไปแน่เลย
เอา
เอาอันนี้ก่อนพอ
กันหัวกับข้าขี้ปม
กล้วยนี่บ่
แม่นครับค่อยเถิกดิ
ปนกันไปโลดเนาะ
ครับผม
ปนกับงัวนี่ล่ะ
ครับผมแม่นครับแม่นแม่น
อ๋อกล้วยเถิก
ครับผมรอ
เถิกน้อยรอๆนี่บ่
ครับรอให้พ่อพันได้
เปิดเท่าไหร่ละ
เปิดไว้33,500
โอ้33,500เนาะ
ครับผม
เพิ่นยังน้อยอยู่เนาะสูงเท่าไหร่ล่ะนี่
งาม ห้อยสิว่า120กว่าอยู่พอ
120เนาะ120ขึ้นเนาะ
แม่นครับมันสูงไง
เอา 120ขึ้นเบิ่งบรรทายเพิ่นเด้อนี่เนาะ ท้ายปลาคออยู่บ่เขาว่าคุ้ย ท้ายปลาคอข้อปลาเข็ง
พอหนาปลาเค็งกันเลย
<laughs> ท้ายปลาคอคอปลาเข็ง เอานี่ครับไม่มีตำหนิเนาะแข้งขาเพิ่นเนาะ
แข้งขาดีเบิดครับผมมีตำหนิ
แข้งขาโอ้เรียบด้วยขาใหญ่ดี นี่แหละครับขาพอพันละขาใหญ่ๆนี่
แม่สูง140
แม่สูง140
นะครับแม่มันท้องแล้ว
เออต้องใหญ่คือกันเนาะเพราะว่าแม่ใหญ่ลูกก็ใหญ่เนาะ นี่ครับหน้าตาเพิ่นเด้อนี่เด้อ นี่เอายังน้อยอยู่ครับนี่เอา เอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งเอาเด้อควายเนี่ย
โอ้ยไม่ได้ถึงปีวะเลยนี่
ถ้าได้พ่อปีเนาะ เปิดไว้เท่าไหร่ก็ควายนี่
33,500
33,500เอางัวบ้านี่เดี๋ยวจังบอกเบอร์พ่อ
ครับผม หมอแม่ลูกผู้
โอ้งัวแม่ลูกผู้
ลูกตัวที่สอง
ตัวที่สอง อันนี้ลูกผู้ตัวที่สอง อันนี้แม่เพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่โคมนี่
คมนี่เปิดไว้69,000
69,000นะครับ69,000นะครับนี่เด้อ69,000ตัวผู้ นะครับแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ละ
แม่สูง140อยู่ครับ
140นะครับแม่140นะครับเป็นลูกแรกเดี๋ยวนี้ท้องเพิ่นว่างบ่ล่ะนี่
ท้องว่างครับ
โอ้ท้องว่างเนาะ ถ้าพี่น้องนำไปผสมก็เป็นตัวที่สองเนาะ
ครับ
โอ้เป็นตัวที่สองเอาเบิ้งครับบรรทายเพิ่นนี่ เอาอ่างท้องเพิ่น อ่างลึกๆใหญ่ๆนะหนานี่แหละครับเอาเบิ้งอ่างท้องงัวเนี่ยนี่สี่โค้ง บ่มีตำหนิเนาะแข้งขาเพิ่นเนาะ
มันมีตำหนิพอ
ไม่มีตำหนินะครับ ไม่มีตำหนินะครับ อันนี้ลูกคนนะครับโอ้ลูกใหญ่สีดีๆตัวนี้เนาะ นี่ครับ คุณอ่ะ เบิ่งบรรท้ายลูกคนเนี่ยโอ้ใหญ่เลย สีแดงครับลูกคนเนี่ย ลูกผู้ใดสีแดงๆนี่โค้มโตมากบ่
สองตัวครับ
โอ้ลูกโค้มโต
พอลอยฟาร์ม
พอลอยฟาร์มสีแดงดีเนาะ
ครับ
โครงสร้างดีได้ลูกคนนี้เนาะ โครงสร้างดี แยกบ่ล่ะ
แยกครับ
โอ้แยกคันแยกลูกเพิ่นเท่าไหร่ครับนี่
ลูก32,000
32,000เนาะถ้าแยกเนาะ ลูกเพิ่นนี่ประมาณจัก125นี่แหละเนาะ
แม่นครับ
125หันแยกแต่ลูกไป32,000นะครับเด้อ32,000นี่แม่เท่าไหร่บ่นี่ ถ้าแยกกันนี่
แม่ก็สิบ่เหลืออยู่60,000
<laughs>
แม่เหลืออยู่30,000กว่า
โอ้30,000กว่านะครับเด้อเอา ถ้าแยกได้ครับเด้อ เอาเดี๋ยวเอาพุ่นจังเอาเบอร์โทรเนาะ โอ้ เจ็บเด้อ ยังว่าสิใส่เกือบบอกหน้าหนาเลยเด้อ
ผมหมด หัวเล็กอยู่แต่ว่ามันเหยียบขัง
ใส่เกือบธรรมดาบ่ได้ เปิดเท่าไหร่แม่นี่
แม่ลูก
แม่ลูก
ตัวเมีย
ตัวเมียเนาะ
ครับผม 75,000
75,000นะครับ
ครับผม
75,000
ลูกตัวที่สอง
ลูกตัวที่สองเนาะ ท้องเพิ่นว่างบ่
ท้องว่างครับ
โอ้ท้องว่างได้ลูกมาแล้วสองตัวนะครับ
ลูกนี่
ท้องว่างแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่
แม่นี่140บวกอยู่ครับ
140บวกเนาะ แม่140บวกเพิ่นได้ลูกมาแล้วสองตัวนะครับเด้อ
นี่เรื่องนี้ลูกตัวที่สองนี่ตัวนี้
นี่เบิ้งตัวที่สองของเพิ่นครับเป็นตัวเมียนะครับเด้อนี่
ไอ้ลูกงาม
ให้ลูกสีดีครับนี่สีสวยเด้อนี่
ยอดเลย ครับ
นี่นะครับลูกตัวเมียนะครับเด้อนี่ลูกเพิ่นนี่สีแดงๆให้ลูกสีแดงงามเนาะ
แม่บ่บดแต่ว่าให้ลูกบด
โอ้บ่
โอ้ให้ลูกสุดยอดให้ลูกเก่งเลย
โอ้โค้มโตมาเนาะ
งานครับพ่อลอยฟ้าเหมือนกันนี่ก็ได้
โอ้พอลอยฟาร์มนะครับเด้อโค้มโตมา สีแดงนี่ดีครับลูกคนลูกตัวเมียนะครับเด้อนี่เด้อ สูงประมาณจักเมตรห้านี่ละเนาะ
งานครับเม็ดกลัวอยู่
เมตรกว่าอยู่เมตรห้านี่ละ เอาลูกคนตัวเมียนะครับมาเด้อดิสวยๆเลย ลูกตัวที่สองครับเดี๋ยวนี้ท้องว่าง เอาแต่พี่น้องนำไปผสมกันเป็นตัวที่สามครับ เอาเบิ้งบรรท้ายเพิ่นเหนียว หางเงาๆเลยครับคุณหางเพิ่นเงา
แม่บ่โบดปานไหนแต่ว่าให้ลูกโบด
ๆแม่บโบดให้ลูกโบด
เออสุดยอดให้ลูกเก่งของว่าแม่นี่
เอา เบิ้งลึงเพิ่นเบิ้งนมเพิ่น บ่มีปัญหานะครับนมสวยๆสีเต้าแข้งขาบ่มีตำหนินะครับเด้อ เอาเนื้อหนังเพิ่นจังซี่แหละครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อนี่เด้อ เอาเป็นงัวลูกสองครับ งัวลูกสองแต่ให้ลูกสวยนะครับ ลูกเพิ่นนี่ติดโบสอย่างดีนะครับเด้อนี่ เอาลูกติดโบสอย่างดี เอานี่ครับ เปิดไว้เท่าไหร่ก็ล่ะนี่
75,000
75,000หมดแล้วบ่ล่ะ
ครับผม
เอาเบอร์โทรเด้อบาทนี่
เบอร์โทร 098
098
653
653
9162
9162
ครับผม
ไปน้ำกันเลยเนาะนี่ลูกยังน้อยเนาะ
แม่นครับแม่น
ไปน้ำกันเลยทั้งแม่ลูกเด้อครับเด้อ
ครับผม
เอาพี่น้องสนใจเบอร์ใต้คลิปครับเบอร์ใต้คลิป ขอบคุณได้แล้วล่ะครับ จากไสก่อน
อำเภอโพนทอง
โอ้โพนทอง โพนทอง
นี่นะครับฝาก
โพนทองร้อยเอ็ด
บัวเขาไป30 โล
โพนทองร้อยเอ็ด เปิดเท่าไหร่นี่ล่ะ
ใช่ครับ
เปิดจักบาท
แม่ลูกบ่
แม่ลูกตัวเถิกกันมันบ่
แม่ครับลูก
เออทั้งลูกทั้งแม่นี่ไหมโค้มนี่ละ
แม่ลูก85ครับ
85,000เนาะ85,000โอ้ลูกไหมลูก ใหญ่เลยเนาะ
ลูกครับ
โอ้ลูกใหญ่สีดี
แม่กับมันแล้วครับ
เอา ปุ่นครับเบิ่งลูกกันครับด้านหน้านี่ครับป๊าดลูกมันใหญ่เลย เป็นตัวผู้นะครับเด้อ เป็นตัวผู้นะครับนี่ครับ สีแดงๆนะลูกเพิ่น เอานี่แม่สูงเท่าไหร่ล่ะ
ใช่ครับ
สูงเท่าไหร่แม่นี่135บวก เนาะ135บวกแม่เนาะ
ครับ
อันนั้นเป็นลูกตัวเท่าไหร่เพิ่นก็
ลูกตัวที่สองครับ
โอ้ลูกตัวที่สองท้องเพิ่นว่างบ่ได้นี่
เขาเจ้าใส่แยกเพศเลยครับลูกแม่ย่างดีนี่ครับ แยกเพศพร้อม
โอ้แยกเพศ
ครับ
หูจักเลยว่าเป็นตัวแม่ <laughs> มันใหญ่มันใหญ่
ตัวนี่ว่าหา
มันใหญ่มันใหญ่
เขาเมียซ้ำ
เอา ลูกแยกเพศมาเนาะเป็นเพศเมียเนาะนะฮะเนาะจักเดือนแล้วครับ
แม่นครับ มันนี่เขา6 เดือนแล้วครับ
โอ้ที่เขา6 เดือน โอ้
6 เดือนกว่า แยกเพศ
มีบ่ใบตัวนี้ ใบมีบ่ อยู่น้ำบ่ บ่ยากบ่ยากก็ได้ละบ่ยากก็ได้ วีโก้เนาะ
ครับ
โอ้วีโก้ ผสมวีโก้ เอาอนาคตมันนี่เนาะ เอานี่ครับลูกในท้องนะครับเด้อลูกแยกเพศ เอาลูกแยกเพศนี่ผสมวีโก้นะครับมิสเตอร์วีโก้ วีโก้2 ล้านนะครับนี่วีโก้2 ล้านผสมเมื่อใดล่ะ เอาวีโก้2 ล้านเอา นี่ครับผสมวันที่28 พฤศจิกายน64นะครับกำหนดคลอด10 กันยายน65พฤศจิกา เดือนกว่าๆแม่นบ่ เดือนกว่าๆ ที่เขา เกือบที่สองรอบแล้วละ เกือบที่สองรอบแล้วนะครับเด้อแม่อยู่ในท้องนะครับเด้อผสม มิสเตอร์วีโก้มาได้ประมาณ2 เดือนกว่าๆเนาะ2 เดือนกว่าๆนี่แหละครับที่เขา2 เดือน เอาแยกเพศได้ครับเด้อเป็นตัวเมียเนาะ
ตัวเมียครับ
เป็นตัวเมียอยู่ในท้องคนแยกเพศเลยเป็นตัวเมีย อ๋อนี่ครับเมียอ๋อนี่ นะครับไม่มีตำหนินะครับแข้งขาไม่มีตำหนิเต้านมซีเต้า เอาเนื้อหนังเพิ่นพี่น้องมึงเอานี่ลูกเพิ่นนะครับนี่เด้อ อนาคตพอพันธุ์นะลูกเพิ่นก็ได้
พ่อพัน
สีแดงๆนี่ละขาใหญ่ๆนี่เป็นขาพอพันธุ์แหละครับขาใหญ่ๆนี่ เพิ่นยังน้อยอยู่ครับใหญ่มากพอพันธุ์คุ้มฝูงพอพันธุ์นั้นได้สำบายได้นี่ เอาเปิดไว้ที่เท่าไหร่ก็ละ
85,000ครับ
85,000เนาะ เบอร์โทรได้เราเนี่ย
080
080
973
973
5458ครับ
5458นะครับ จากโพนทองบ่
จากไม่ว่าดีครับ
เอาเมยวดีเนาะ อันนั้นโพนทองอันนี้จากเมยวดีนะครับเด้อ เมยวดีขอบคุณหลายๆ
ครับผมครับ
ครับ เป็นฟาร์มบ่ก่อน
ครับ
ฟาร์มหยังก่อนครับโชค
เอานี่โชคพรชัย โชคพรชัยฟาร์ม
พรชัยฟาร์มนี่ครับน้องเพิ่นเด้อจากอำเภอเมยวดี
ครับผมครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
ครับ
อยู่ในฟาร์มกันหลายเนาะ
มีครับหลายครับ
โอ้ติดต่อได้เอาติดต่อไปได้หรือไปเบิ่งที่ฟาร์มก็ได้เนาะ
ครับโทษติดต่อได้ มักแบบใดครับ
ไปฟาร์มที่ได้
โทษได้เลยครับ
อำเภอเมยวดีนี่อยู่หม่องบ้านใดล่ะ
บ้าน ทางขึ้นไปน้องสองห้องบ้านภูเขาทองครับ
โอ้บ้านภูเขาทองบ้านภูเขาทอง
ครับสิไปภูเขาทองอยู่น้องสองห้องออกไป้สีเสียนขึ้นภูเขาทอง
โอ เส้นภูเขาทองอ่างเก็บน้ำวังน้อง
ครับ แม่นครับอยู่ซ้ายมือ
โอ้เส้นนี้เส้นนี้ซ้ายมือ โอ้ว่าไม่เห็นจะเคยไปอยู่
ครับผมโชคพรชัยฟาร์ม
โชคพรชัยฟาร์ม เอาพี่น้องสนใจก็โทรไปสืบถามน้องมาเด้อเนี่ยครับ
ครับผม ครับมักแบบใดก็ได้ครับ
ไปเบิ้งก็ได้
ครับผมไปส่งฟาร์มก็ได้ครับ
โทรไป ไปชมฟาร์มก็ได้เนาะ
ครับผมครับ
เอาอยู่ใกล้ๆนี่ครับอำเภอเมยวดีครับ
ครับผมครับผมลาครับ
ครับครับ เอาผมขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับเด้อปิดท้ายตลาดพอดี นะครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผมนครตะลอนวัวนะครับก็ขอฝากพี่น้องนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตาม นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ผมน้องเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ